ลูก
กินได้สองเดือนและขออนุญาตครับช่วงโปรไม่ขายครับให้ฟรีครับ
ลูกจม ลูกแตงโม
ให้ฟรีนะครับอ่ะกล้องจับมาหน่อยครับและเมื่อกี้ผมบอกค้างไว้นะครับว่ารับประกันคุณภาพโดยพี่ยิ่งยงยอดบัวงามและพระเอกตลอดกาล
ลูก ลูกกอ
พี่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ให้ไปก่อนเลยทุกสายสองกล่องกินได้ฟรีสองเดือน
ลูกหมา ค่ะ
และก็ไม่พอเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการขออนุญาตแอบไว้ก่อนพี่ย่ายังถามเลยให้กาต้มน้ำฟีรีอีกหนึ่งใบด้วย
ลูก ลูกกีว ลูกปลากอ
สำหรับแฟนรายการที่ชมรายการอยู่นะครับนี่คือความพิเศษแล้วเมื่อกี้ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นราคาแหละวันนี้ให้จ่ายแค่ห้าเก้าแปดเท่านั้นเองและ
ลูก ลูก ลูก
ส้มโอ
ของแถมเยอะ
ส้มโอ
มากๆด้วยแต่ก่อนจะขายของคุณแม่ครับและแฟนรายการและแฟนละครครับ
ลูก ลูกปดี
ผมถามแฟนละครแบบนี้ปกติหลายคนชื่นชอบในการกินคอลลาเจนแล้วหลายคนรู้อยู่แล้วว่าคอลลาเจนช่วยลุกนั่งเดินนอนยืนและคอลลาเจนในประเทศไทยในช่วง
สตรอเบอรี่
สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า
สับปะร
เป็นชนิดผงลักษณะแบบนี้เกือบ
ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกแบรนด์แล้วเวลากินท่านผู้ชมต้องกินกับอะไรครับอ่ะบางคน
แตงโม
ใช่ที่ไหนแล้ว
ผสมน้ำผลไม้อันนี้ผมก็โล่งใจหน่อยเพราะว่าไม่น่าเสี่ยง
แตงโม
แก้วมังกร
แต่บางคนผสมน้ำเปล่าก็ดีหน่อยมันก็ง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ปัญหา
แก้วมังก ร นูน
ทุเรียน
จะตกลูปมาคนที่
ทุเรียน มูล
เอาคอลลาเจนที่เป็นผงครับไป
ขนุน
ขนุน
ผสมกับอะไรครับผสมกับกาแฟ
มะพร้าว
ข้อเสียมันมีสามอย่างพี่ย่าอย่างแรกไม่รู้ว่าปริมาณที่
มะพร้าว
ใหญ่
เราจะเอาผสมไปอ่ะมันมากไปหรือน้อยไปถ้ามากไปอรรถรสก็หายอรรถรส
ไหนวางสิ ละมุด
มด
กาแฟก็หายถูกต้องไหมครับถ้าน้อยไปก็ไม่ได้คอลลาเจน
จมูกจำ
เม
แล้ว
ใจ
ลอน
ผมต้องเสียเงินในการซื้อกาแฟเพิ่มเติมแก้วธรรมดาพรีเมียมทั่วไปสิบบาท
เมลอน แอปเปิ้ล
เออแอปเปิล
ก็มี ต่อครั้งนะครับหรือถ้าแก้วดีๆในห้าง
มังคุด
มังคุด
ร้อยถึงสองร้อยบาทแล้วบางคนกินกับกาแฟไปเลือกกาแฟที่มีผงน้ำตาลน้ำตาลรับประ
ปัดกระดัง
ฝรั่ง ไม่มีหมากฝรั่ง
วันนี้ผมเลยเกิดไอเดียว่า
ปะดัง
น้อยน
ผมไม่
นาย
า
เอาคอลลาเจน
นาย
มาผสมกับกาแฟท่านผู้ชมเรียบร้อยเลยล่ะ
ลิ้นจี
ไม่ต้องซื้อ
่
อินที
กาแฟเพิ่มเติมเลย
อ้าวหายไปหนึ่ง
โดยวิธีของผมครับผมให้ดูโรงงานในการผสมนิดนึงครับโรงงานของผมชื่อบริษัท
หายไปอันเดียวเลย
เออตั้งแต่เล่นหายอะ
โนวาออร์แกนิกจำ